ที่ออกไปน้องฉันภาพไม่สวย
อืม
เนี่ยทำไมล่ะจะบอกว่าเขาบอกผู้หญิงอย่าหยุดสวยเรื่องจริงนะ
จริง
แล้วแล้วแล้วลองคิดว่าถ้าถ้าหน้าฝ้าหายอ่ะลองคิดเลยแล้วหน้าเราจะสวยขนาดไหนเพราะฉะนั้นบอกแล้วเดี๋ยวเงินออกวันที่ ยี่ห้า ไอ้อันนั้นแล้วก็มาเอาวันนี้สองอันเสื้อพี่
อืมอืมอืม
หน้าสวย แล้วก็อันนี้ก็ตอนนี้มันก็ไม่ไม่ไม่ได้ซื้อเยอะแล้วใช่ไหมมันก็ทยอย
อืมอืม
อะไรหมดก็มาซื้อได้ ร้านพี่มีทุกอย่างนะแล้วก็ของดีด้วย เนี่ย เพราะหน้าเราเรียบนะ <laughs> เกิดอาการเดี๋ยวไม่ทาก็ได้อะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้นไม่ได้นะต้องทานะแต่นี้พี่ ว่าเดี๋ยวสักพักว่าจะไปอาบน้ำแต่งตัวนะ
ไม่ทาได้ไงหนูไปทำงานหนูต้องสวย
อืมใช่ใช่แล้วแล้ว แล้วลองคิดเลยพอพอหน้าเราสวยขึ้นสวยขึ้นเดี๋ยวนี้มันพอหน้าเราสว่างขึ้นสว่างที่ทาอะไรก็สวยก็อยู่บ้านเราก็คิ้วเขานะบางทียังไม่ได้เขียนยังเด่นเลยเพราะว่าเพราะอะไรรู้ป่ะเพราะว่าหน้าเราสว่างไง โอ้หนังเพียบเลย เก็บไว้ หลับอีกแล้ว
ก็หนูไม่ได้นอนเมื่อคืนบอกอยู่
นอนไม่หลับ
เออคิดหลาย
คิดเรื่องอะไร
คิดเรื่องบักโควิดนี่แหละ
เนี่ย
กูจะติดหรือไม่ติดอะไรทำนองนี้ไงมัน
แต่เรื่องเรื่องแฟนยังโอ้โหดูหนังเนี่ย เดี๋ยวค่อยๆนะเจ๊ค่อยๆดู
เอายาทาให้หนูด้วยเด้อ
จ้ามีเนี่ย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 
เออ
เนี่ย
เอายาทาให้หนูด้วย
เออเดี๋ยวใส่ให้
อืม
ดูก้อน
ไม่ได้คิดเรื่องแฟนเลยเมื่อคืนคิดเรื่องบักโควิดนี่ ว่า กูจะรอดหรือไม่รอดกูจะรอดหรือไม่รอดนะโมตัสสะพุทโธพุทโธ
ทำไมทำไมถึงคิดว่าไม่รอดอ่ะมันมีคนติดใช่ไหม
เออ
กินกระชายอ่ะซื้อกระชายซื้ออะไรมากิน
โอ้ หนูต้มเป็นหม้อๆหัวหอมเคี้ยวทุกวัน
กินกินกับน้ำพริกอ่ะกินหัวหอมอ่ะ
น้ำเดหัวหอมหนูจ้ำเกลือแล้วกระชายเป็นแคปซูลฟ้าทลายโจรแก้ไอขับเสมหะแล้วกระชายตะไคร้
เอ้ยฟ้าทลายโจรอย่ากินเยอะนักเดี๋ยวเอ้ยข้าไม่เป็นอย่ากินเขาบอกกินแล้วเดี๋ยวที่หลังเวลาเราเป็นแล้วเราก็กินไม่ได้นะ
เหรอ อืม
เออมันสะสมเกี่ยวกับไตเกี่ยวกับอะไรรู้ป่ะ
เอายา เออ โอ้ย
เนี่ยเห็นป่ะออกมาดูดูดูสิก้อนขนาดเนี้ย
เออขอบคุณมาก เออ
โอ้โหแล้วยังไม่ชวนยังไม่ทำอีก ชวนยังไม่อยากทำอีก
อืมนี่แหละนิ้วนี้แหละที่ที่มันปวด
นั่นแหละ
อืม
นิ้วนี้นิ้วนิ้วนี้แหละที่ตัดสินใจทำ
อืมอยากเอาให้เอาออกไง
อ่า อือหือ มันออกมาเป็นยวงเลยเนาะ เดี๋ยว เล็บเล็บเท้าเอามนหน่อยเล็บเท้ามันมนเอา
เกิด เกิดมาจากท้องพ่อท้องแม่เพิ่งเคยเห็นโรคระบาด
เนี่ย
ประเทศไทย
เขาบอกว่าแต่แต่คราวเนี้ยโอ้โหคนมันอึดกันจริงอะ
มัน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 เป็นโรคระบาดหนักเลยอ่ะ
ไม่แล้วอีกอย่างหนึ่งมันเศรษฐกิจก็แย่อยู่แล้วยังเป็นโรคระบาดอีกเนาะ
แล้วมาทำเออเศรษฐกิจแย่แล้วมาเป็นโรคระบาดมันก็เลย
ไม่
โอ้ย
ก็เห็นว่าไม่ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ว่าสะเทือนมันสะเทือนกันทั่ว มันไม่ใช่เป็นแค่แค่แค่หย่อมหย่อมนะมันเป็น
อืมมันเป็นทั่วโลกเลยตอนนี้ กรุงเทพยิ่งหนัก กรุงเทพน่ะหนักสุดเลย และผลสุดท้าย จังหวัดชลอันดับหนึ่งเลยแซง แหมดีใจชิบหาย
ทำ
ดีใจชลบุรีขึ้นอันดับหนึ่ง
ทำไมดีใจอ่ะ
ดีใจมันพูดอะไรไม่ออก <laughs> เออ มันระบาดหนักไง ก็พูดประชด ยังไม่รู้เลยว่าหนูพูดประชดนะ
อืม
โอ้ยพูดประชดมันว่าเมืองจังหวัดชลบุรีนี่มันอันดับหนึ่งนี่หมายถึงว่าคนเป็นเยอะจัด
อืม
ก็เลยพูดประชดว่าดีใจ
อืม
โอ้ดีใจ ดีใจฉันมาเป็นที่หนึ่งฉันไม่เป็นที่สองรองใคร โอ้ย
<laughs>
ขนาดทางบ้านหนูนะเขายังติดป้ายไว้เลย ถ้าใครกลับบ้านจากชลบุรีนะไปศูนย์กักตัวศูนย์ศูนย์คัดกรองอีกรอบหนึ่ง ถึงคุณจะตรวจมาแล้วฉันก็ไม่เชื่อ
เขาบอกนะ
อืมคุณก็ต้องไปกักตัวอีกรอบหนึ่งแล้วเขาก็ตรวจอีกรอบหนึ่ง เขากลัวเอาโรคไปแพร่เชื้อในหมู่บ้าน ก็ ชลบุรีอันดับหนึ่งแล้ว
อืม
หมายเลขหนึ่งของประเทศแล้ว
อืมหยุดไว้ก่อนอันนี้ตัดหนังก่อนตัด เห็นแล้วบางที อันนี้ไม่เคยพูดที่ไหนแม่แต่เราปลงอ่ะ เข้าใจไหม พอเห็นคนนั้นแล้วเราก็ปลงแล้วเราก็คิดเนาะแล้วเราก็คิดออกทันทีว่าทำไมชีวิตก็เป็นอย่างนั้น คือเขาก็ไปเดี๋ยวเขาก็ท้องลูกคนหนึ่งเดี๋ยวเขาก็ท้องลูกคนมา หลับซะแล้ว หนังเพียบเลย เกะกะรำคาญ
โอ้ยเห็นไหมหลับไปหลับมาแขนเปียก
อืม
จุ่มไปทั้งแขนเลยทีนี้
<laughs> เอาถกแขนเสื้อขึ้นดิ
โอ้ย โอ้ยจะบ้าตายหลับหลับ หลับเลย
ทำไมหลับบ่อยจัง
หนูกินยาไอ ไอแก้ไอ กับยาพาราบวกกันตอนหนูมาจากโรงพยาบาลนะลูกหนูรีบมาแล้วหนูรีบอาบน้ำรีบอาบน้ำแล้วรีบกินยา
อืม อืม
อืม
ใช่เขาบอกให้อาบน้ำ
เออมาถึงหนูก็รีบอาบน้ำแล้วหนูก็รีบกินยาแก้ไอเลยไง แก้ไอกับพาราดักไว้ไม่ให้ไอนะเห็นไหมล่ะหนูไม่ค่อยไอนะ
อืม อืม
เนี่ยหนูก็เลยดักไว้ กินดักไว้ไงหนูมาถึงหนูก็รีบถอดผ้าเปิดประตูรีบรีบถอดผ้าเลย
อืม
ถอดผ้าถอดผ้าถอดผ้าแล้วหนูก็อาบน้ำสระ เอาน้ำไอ้แชมพูสระได้นะแต่ แต่สระพอเอาฆ่าเชื้อโรคออกนะ
อืม
เนี่ยหนูถึงมานี่ไง เนี่ย ก็เลย อาบน้ำเสร็จปุ๊บ อ่า ติดเตาแก๊สต้มต้มน้ำร้อนที่หนูกินประจำนั่นแหละมีกระชายข่าตะไคร้นั่นแหละ
ต้ม อ๋อต้ม
ต้มซดกินนั่นแหละ
แสบหน่อยนะ
แสบเพราะมันแสบเถอะฆ่าเชื้อ
น้ำไม่น้ำไม่น้อย
ไล่ฆ่าเชื้อฆ่าเชื้อ
ที่จะสั่งอันนั้นยังไม่ได้สั่งเลยไอ้ ไอ้อะไรนะไอ้ ไอ้ ครีมทาผิวอย่างเร่งผิวขาว ไว้เดี๋ยวมาใช้จะชวนใช้ด้วย กระปุกใหญ่ เร่งผิวขาวสองระดับ หลับอีกแล้ว นี่ คนอะไรหลับได้หลับดี
เป็นเพราะหนูกินยาหรือเปล่าหนูกินยาบวกกันเนาะก่อนจะมา
อืม
มานี่น่ะหนูก็เลยบวกพาราสองไอแก้ไอ
เนี่ย เนี่ยทำให้สะอาดสะอาดไม่เป็นสีนี่
โอ้แดด แดดเถอะ อยากแดดมันก็แดดไป
อยู่ในนี้ไม่กลัวแล้ว
อืม
กระชาย กระชายก็โลละสองร้อยเชื่อไหม
เชื่อ
พี่ไปซื้อมาไว้นะครึ่งกิโล แล้วก็ขิง
อืม
ขิงก็โลร้อยห้าสิบ
อืม
ตลกเนาะแพง แล้วมีกระชายไปร้านขายยาไปซื้อยาแก้แพ้ เออร้านขายยาเขาจะเขามีกระชายกระชายเม็ดขายด้วยนะ บอกซื้อกระชายสดมาละ คนกินกระชายสดไม่ได้อะกินต้องกินกระชายเม็ดเนาะ
ใช่ หนูนี่ไงมีสองกระปุกมัน
กระปุกอะไร
ก็เอ่อ แล้วแต่สองร้อยเก้าสิบ
โอ้โห แล้วกินกระชายกระชายกระชายสดก็แพงกระชายเม็ดก็แพงเนาะ แต่ถ้าเรากินกระชายสดได้กินกระชายสดดีกว่า เพราะอะไรป่ะ เพราะว่าของพวกเนี้ยของสดน่ะ ก็คือกระชายถ้ากระชายสดที่เรากินน่ะ มันเป็นกระชายแท้ๆไง มันไม่ผสมอะไรนะ กระชายมันกินกินดิบก็กินได้ เขาว่ากินดิบดีกว่าป่ะ
กินได้หมดดิบสุก มันกระชายมันกินง่ายมันไม่เผ็ด
ขิงก็มาต้มเนาะ
หนูต้มเป็นหม้อก็บอกอยู่หนูต้มซดกินวันนี้เป็นอาทิตย์สองอาทิตย์แล้ว
ต้มใส่อะไรบ้าง
ข่าตะไคร้เอ่อใบมะกรูดแล้วก็มีกระชายใส่กระชายเยอะๆแล้วก็ต้มแล้วก็ซดกินเหมือนเรากินน้ำร้อนแม่ลูกอ่อนนะพี่
อร่อยไหม
เอ้ามันก็อร่อยสิน้ำกระชายมันก็หอมหวนสดลงไปดิมันเป็นมันก็ร้อนท้องว่าเพราะว่ามันเป็นเป็นยาเนาะมันไปฆ่าเชื้อไงไม่น่าละเขาเขาถึงออกข่าวหมอไหนหมอไหนก็บอกว่ากระชายกระชายมันแรงอ่าสารวิจัยออกมาเข้าไปวิจัยออกมาตะไคร้ข่าอะไรใบมะกรูดขิงเขิงอะไรสู้กระชายขาวไม่ได้สักตัวกระชายขาวนี่ฤทธิ์แรงมากที่สุดเลยต้านทานโรคนี้ได้เนี่ย
งั้นก็ต้มกระชายกับกระชายกับอย่างกับขิงกับหัวหอมก็พอแล้วเนาะ
โอ้ยพอแล้ว
อ๋อก็ให้เคี้ยวกินเหมือนกันเนี่ย
อืม
เสร็จแล้วนะคะเล็บเท้า
สวยแล้วนะคะ
เล็บเท้าเสร็จสวยแล้วนะคะ อันนี้นะคะ อ่าไหนดูอ่าเอาเล็บเท้าสวยก่อน เดี๋ยว เดี๋ยวก็ไปทำเล็บมือต่อ